นี่จะเป็นพิธีกรแล้วนะเนี่ย
อ้าว
อันนี้ครับ จากทีมงานยาชินะครับประกอบด้วยหัวหน้าใหญ่นะครับพิชิตแล้วก็รุ่งอรุณและก็สุพจน์ดาวสุขนะครับจะมาทริปนี้จะพาท่านมาดูปลานะครับ นี่คือตัวน้อยนะครับ ตัวนี้คือว่าลูกมัน
เราจะปล่อยไปใช่ไหม
เราจะปล่อยไปเราจะไม่เอาไซส์นี้ นี่คือตะโกก ตะโกกนี่คือตะโกก
อ่า
นี่คือตะโกกและนี่คือผลงาน อันที่น่าประทับใจในทริปนี้นะครับ นี่ครับโอ้โหโอ้โห นี่นะครับเห็นไหม นี่คือลูกปลานะครับ เราจะปล่อยไปนะครับไซส์นี้เราจะไม่เอาเพราะจะปล่อยให้มันแพร่พันธุ์
อ่า
จบรายงานครับขอจบข่าวเพียงแค่นี้โอเค นี่จะไว้ให้พวกนั้นดูเลยนะ ไหนขอดูก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่อาจารย์ใหญ่ใช่ไหม
นี่คือ และนี่คืออาจารย์ใหญ่นะครับผู้ เยอะกับไอ้
ส่ง
ส่งฮือยักษ์นะครับขึ้นมา เวลา เท่าไหร่วะ
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนยี่สิบนาทีนะครับ ส่วนผมหลับครับ จบข่าว พอพอเอามาดูสิ